นี่ก็คือทางออกอหอพระราังเนาะก็คือหอพิธีัณฑ์นเนดนะตัวนี้ก็จะเป็นตลาดตอนสวยเนาะม,มันเปนกลางคืนเนาะก็คือขายเกี่ยวกับเครื่องจานลึกเนาะที่มาหลงพระบางแล้วต้องไปซื้ <Okay. S 1> <Basic. S 2> <laughs> มันจะเป็นเสื้อผ้าแล้วก็กระเป๋ามีทุกอย่างนับที่เป็นเอกลักษณ์ของโรงพระบางพี่น้องนักต็น ปูปลากม็มีเนาะให้ขนาดปลาตะลักโตกะสินเสื้อผ้ากระเป๋าก็มีแต่สวยแบบสวยๆเนาะสวยๆงามๆมดพี่นอ้อง <t> จะมีอยู่สองสามโซนเนาะทีนั้นเนาะนี่ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งแล้วก็ตั้งนั้นก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งเนาะเป็นตลาดของตอนสวยหลวงพะบางเนาะแต่เมื่อคืนก็เป็นตลาดมืดตลาดกลางคืนนะเนาะเขาจะอยู่ทางตีนโพสีเนาะ ปลาแห้งซีนแห้งทุกอย่างอย่างนี้เจ้าบองซีนสักวันอ ตามที่เคยเล่ากับว่ามีตลาดใดที่เป็นแบบอยู่หลวงพระบางนี่เนะใช่ปะมีเอกลักษณ์ขายทุกอย่างเลยนะอยู่นี่กะพี่น้อง

อยาได้ยังกามาเลี้ยกมาเบ่งมาสมไหน,นพี่นกที่เป็นอีกโซนหนึ่งเนาะก็มีแต่ละโซนแต่ละโซนนะตอนนี้นอยู่ตอนหน้าวัดโอนไซ สนะสงครามนั่นเนี่ยเนาะรสชาต นี่กจะเป็นร้านทางในวัด

Tít tít vô cấp tàu lạc tàu cá trang này nó. <cười> <cười> ไัยว่าคนจีนมาลาวบอจับจ่ายใส่สวยเนาะทุกคนก็ต้องมีการจับจ่ายใส,ยสย่สวยคือกันวะเนาะซื้อเครื่องกินเครื่องอยู่คัะ

จินวาเทียวหลายส่วนในช่วงนี้อยู่อาหลวงพระบาง่ะ จิ๋นเสบอะมดระมีให่นั่นไงเราจะผานเลาะสวนนี้มั้งนะพี่น้องเนาะ

คเขาฟล้วเป็นโอนะมาจบเป็นมุ่มเป็นแมวอะไรกัมีนะวินาทมน้อาวคิมนี่การิขอจบเพียงเท่านี้นะพี่น้องเนาะผาหลอกสม เมืองตลาดอยู่หลวงพระบางนะตอนสวยเนาะนะครับคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมอ่าคอมเมนต์นะพี่น้องมาสำหรับท่านใดที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมฝากกดติด,ดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ซ่องเทสเปล่าลาสเสเฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิคอจบแล้วก็สิอกก่าวคำล้านนะสบายดี